ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็นี้คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบาย วงจรรีเลย์วงจรไฟขอทางอากีร่านะฮะ ก็ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ไฟขอทางนะ แล้วก็รีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็ไดโอด ก็อันดับแรกนะฮะ เราก็จะเอา สายไฟบวกนะฮะที่มาจากแบตนะ เข้าตรง ขั้ว B ของรีเลย์นะฮะรีเลย์จะมีอยู่2ขั้วนะครับขั้ว B กับขั้ว L นะ ขั้ว B เนี่ยก็จะเป็นสายไฟบวกที่มาจากแบตแล้วก็ขั้ว L เป็นสายไฟออกนะครับ ซึ่งมาเข้าตรงสวิตช์เส้นสีขาวเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เราก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินกับสีแดง เราก็ทำการต่อไดโอดคั่นไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ไฟ ไอวงจรไฟเลี้ยวนะฮะมันย้อนกลับมานะ แล้วเราก็ต่อคั่นไว้แล้วเราก็เอาสองสายเนี่ยฮะปลายสายสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยนะครับ ไปต่อเข้ากับ ปลั๊กของไฟเลี้ยวนะของอากีร่านะครับ
ก็ต่อจาก ไอ้เมื่อกี้นะฮะ ก็สายสีแดงกับสายสีฟ้า นะครับ เราจะเอา ต่อเข้ากับขั้วไฟเลี้ยวนะ สายสีไหนต่อเข้ากับไฟเลี้ยวด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ ตอนนี้ผมจะต่อเป็นสายสีฟ้านะครับ ต่อเข้ากับไฟเลี้ยวขวานะ แล้วก็ สายสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับไฟเลี้ยวซ้ายนะเนี่ย ตอนนี้เป็นปลั๊กมาจากไอ้สวิตช์ตรงแฮนด์นะฮะ ก็มีแค่นี้แหละครับ วงจรไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ตอนนี้วงจรนี้แยกกับไฟเลี้ยวเลยนะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็แยก แล้วก็ไฟขอทางก็แยกกันนะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวิตช์นะครับ ไอตัวสวิตช์นะ ผมก็เอาไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ เสียบไว้กับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอากาวแปะไว้กาว 3M นะฮะ แปะไว้ ก็สายก็ประมาณนี้นะ ไดโอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี้ นะ ก็ต่อลงมาไล่ลงมานะ เอาวงจรไว้นี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ